Pensive 2022 หลังจากเพื่อนร่วมชั้นทำลายรูปปั้นศิลปะพื้นบ้านที่ทำจากไม้ขนาดเท่าของจริงในระหว่างงานปาร์ตี้จบการศึกษามัธยมปลายที่กระท่อมห่างไกลฆาตกรลึกลับก็เริ่มลงมือฆ่าพวกเขาอย่างไม่หยุดยั้ง หนังเปิดเรื่องมาที่ห้องน้ำในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง มาริอุส ชายหนุ่มผู้ขาดความมั่นใจในตัวเอง ที่ยืนผูกเนคไทอยู่หน้ากระจก และกำลังฟังเรื่องเล่าที่น่าเบื่อ เกี่ยวกับสารสนเทศทางธุรกิจจากวีตัสเพื่อนของเขาที่มักจะอยู่ด้วยในทุกๆสถานการณ์ ในเวลาเดียวกันที่ห้องโถงใหญ่ในมหาวิทยาลัย ก่อนที่จะเข้าห้องประชุมสำหรับงานพิธีจบการศึกษา บริจิต้าสาวสวยท่ามกลางความวุ่นวายของเพื่อนๆที่ต้องการจะเข้าร่วมปาร์ตี้จบการศึกษา ซึ่งตอนนี้ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ และเธอรวมถึงเพื่อนทุกคนต้องการจะให้มาริอุสร่วมเดินทางไปปาร์ตี้กับพวกเขาด้วย และไลมาแฟนของโมเดก็ได้พูดถึงเซาเลเพื่อนสาวที่ไม่ค่อยพูดค่อยจาว่าเธอก็จะไปด้วย แต่มาริอุสที่เพิ่งเข้ามาในห้องโถงก็ยังคงปฏิเสธเหมือนกับทุกครั้ง โดยบอกเพียงแค่ว่าเขาก็แค่ไม่อยากไป จนกระทั่งมีสัญญาณเตือนให้ทุกคนเข้าห้องประชุม ภายในห้องประชุมที่อาจารย์กำลังกล่าวเปิดงาน และก็อวยพรให้กับนักศึกษาทุกคน และก็เริ่มประกาศรายชื่อนักศึกษาให้ขึ้นไปรับเกียรติบัตรรวมทั้งรีมาสหนุ่มหล่อเรียนเก่ง ผู้ที่ได้รับเลือกให้เป็นนักเรียนดีเด่นเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเขาก็ยังเป็นแฟนของบริจิต้าสาวสวยอันดับหนึ่งของมหาลัยด้วย ทางด้านมาริอุสและก็วีตัสก็ยังคงถกกันเรื่องจัดงานปาร์ตี้และก็สถานที่ที่พวกเขาต้องการจะไป วีตัสพยายามจะเกลี้ยกล่อมเขาให้เปลี่ยนใจ และก็ไปด้วยกันครั้งสุดท้าย เพราะอาจจะไม่ได้เจอกับเพื่อนๆอีกแล้ว รวมทั้งมาริอุสก็จะไม่ได้เจอกับบริจิต้าผู้หญิงที่เขาแอบชอบอีกแล้ว หลังจากนั้นที่ด้านหน้าของงาน ทุกคนก็ถูกเรียกให้มารวมตัวกันเพื่อถ่ายรูปหมู่พ่อและก็แม่ของมาริอุสก็มาร่วมแสดงความยินดีกับลูกชาย และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าผู้เพื่อนๆของมาริอุสก็กำลังเจอปัญหาใหม่ เรื่องที่ต้องหาสถานที่จัดงานปาร์ตี้ให้ได้ เพราะสถานที่ที่พวกเขาจองไว้ก่อนหน้านี้โดนยกเลิก ส่วนที่อื่นน่ะก็เต็มหมดแล้ว ต่อมาพ่อและก็แม่ของมาริอุสก็มากินอาหารกันที่ร้าน แม่ก็ยังคงยุ่งอยู่กับธุรกิจตลอดเวลา เธอกำลังพูดถึงกระท่อมกลางป่าแห่งหนึ่งที่เธอเป็นนายหน้า ส่วนพ่อก็นำรูปที่ถ่ายทั้งหมดน่ะมาให้กับมาริอุสดู และก็เริ่มคุยกันถึงเรื่องอนาคตของเขากับการหาหลักประกันให้กับตัวเอง พ่อพยายามยกเคสของรีมาสเพื่อนที่เรียนเก่งมาเปรียบเทียบกับเขาเพื่อจะให้เขาเอาเป็นอย่าง แต่มาริอุสกลับครุ่นคิดแต่เรื่องงานปาร์ตี้ที่ตอนนี้ยังหาข้อสรุปเรื่องสถานที่ไม่ได้ เพราะหากพลาดครั้งนี้เขาอาจจะไม่ได้เจอกับบริจิต้าอีกแล้ว ระหว่างนั้นแม่ของเขาก็ยังคงพูดถึงเรื่องกระท่อม และก็วิวทิวทัศน์ที่สวยงามของที่นั่น ผ่านทางโทรศัพท์ มันเป็นสถานที่ที่ยังไม่มีใครซื้อ และก็ยังบอกต่อว่ามีการเก็บลูกกุญแจบ้านไว้ใต้ขอนไม้ มาริอุสที่นั่งฟังอยู่ก็เกิดความคิดดีๆขึ้นมา ในห้องน้ำเขาแอบหยิบมือถือของแม่ขึ้นมาดู เพื่อต้องการจะดูภาพกระท่อมหลังนั้นที่แม่พูดถึง และก็มั่นใจว่ายังไม่มีใครเข้าไปใช้งานอย่างแน่นอน เขาก็เลยคิดจะใช้มันเป็นสถานที่ในการจัดงานปาร์ตี้สำหรับทุกคน ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็ดูจะพร้อมกันอย่างมากกับงานปาร์ตี้ ไม่ว่ามันจะเป็นที่ไหนก็ตาม และช่วงเวลาที่สุดแสนจะพิเศษก็เริ่มขึ้น วันต่อมากับการเดินทางขบวนรถของมาริอุสและก็เพื่อนๆกำลังตรงไปยังกระท่อมแห่งนั้นสถานที่ที่แม้แต่ตัวของมาริอุสก็ยังไม่รู้ว่าจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกไหมและเมื่อตามเส้นทางกลางป่าพวกเขาก็ต้องจอดรถและก็เริ่มไม่แน่ใจว่าจะมาถูกทางหรือเปล่าทุกคนก็เลยลงจากรถและซาวเลก็เดินไปที่ไม้แกะสลักลักษณะเหมือนกับคนที่กำลังยืนเป็นอนุสรณ์ต้อนรับผู้มาเยือนทุกคนอยู่เธอจ้องมองมันและก็ถามมาริอุสว่าใครเป็นเจ้าของพื้นที่นี้เขาตอบเพียงแค่ว่าที่นี่เนี่ยยังไม่มีใครซื้อไปซาวเลก็เลยบอกว่านี่เป็นไม้แกะสลักของอัลกิสโมเตียยูนัสผู้ที่เคยเป็นข่าวทางทีวีเรื่องครอบครัวครอบครัวหนึ่งแล้วสามีที่รอดมาได้ก็เริ่มแกะสลักไม้สะสมแล้วเดริอุสเพื่อนอีกคนหนึ่งก็พูดว่าเขาไม่อยากจัดงานปาร์ตี้ในสถานที่ที่มีคนตายแบบนี้หรอกด้านของรีมาสที่ได้เดินมาดูหุ่นไม้แกะสลักกลับพูดตัดบทและก็เอ่ยปากชมมาริอุสที่หาสถานที่จัดงานปาร์ตี้ให้กับทุกคนและวีตัสพลขับก็เรียกทุกคนให้ขึ้นรถและก็เดินทางต่อต่อมามาริอุสก็พาทุกคนมาจนถึงกระท่อมสถานที่สำหรับจัดงานปาร์ตี้และทุกคนก็เริ่มสำรวจรอบๆบ้านเขาพยายามจะผลักขอนไม้ขนาดใหญ่เพื่อจะกุญแจบ้านตามที่ได้ยินมาจากที่แม่คุยในมือถือและทุกคนก็เริ่มเข้าไปในบ้านซาวเลเห็นหัวของหุ่นไม้วางอยู่บนตู้แล้วเดริอุสก็พูดโพล่งออกมาว่าที่นี่คือบ้านของครอบครัวที่ซาวเลเล่าให้ฟังและยิ่งเห็นรูปครอบครัวของอัลกิสทุกคนก็ยิ่งมั่นใจว่าต้องใช่แน่นอนมาริอุสก็ถึงกับหน้าถอดสีทางฝั่งของวีตัสที่เห็นสีหน้าของเพื่อนสนิทก็เลยพยายามจะเล่นมุกเพื่อไม่ให้บรรยากาศตึงเครียดและไม่อยากให้มาริอุสรู้สึกไม่ดีระหว่างที่ทุกคนกำลังเตรียมการปาร์ตี้และอีกหลายคนก็สนุกกับการเล่นน้ำอาบแดดทำเรื่องส่วนตัวที่อยากจะทำบริจิต้าก็เลยมาถามหาสถานที่อาบแดดช่วงเช้ากับมาริอุสเขาบอกว่ามีเชิงผาแต่เขาเองก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเธอก็เลยบอกว่าจะไปหาเองวีตัสก็เลยบอกให้เขาเนี่ยตามบริจิต้าไปที่เชิงผามาริอุสที่กำลังเดินมาก็เห็นบริจิต้าเนี่ยยืนอยู่ก็เลยเข้าไปยืนข้างๆแล้วเธอก็เริ่มคุยกับเขาเกี่ยวกับวิวที่อยู่ตรงหน้าและอนาคตของพวกเขาหลังจากจบงานปาร์ตี้ที่พวกเขาทุกคนจะต้องแยกย้ายกันไปและเหมือนว่าเธอจะรู้ว่ามาริอุสคิดกับเธอแบบไหนเธอก็เลยรีบตัดบทให้กลับเข้าไปในกระท่อมเพราะว่างานปาร์ตี้กำลังจะเริ่มแล้วที่กระท่อมซาวลีและก็วีตัสที่นั่งคุยกันอยู่เกี่ยวกับงานปาร์ตี้ที่มันก็ไม่ได้แย่มากและระหว่างนั้นก็มีแท็กซี่เข้ามาจอดคนขับแท็กซี่เรียกคนในรถให้ลงมาและก็จ่ายเงินค่าทำความสะอาดที่เขาฉี่ใส่รถซีกิสเพื่อนเรือนยาอีกคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยก็ลงมาจากรถด้วยความมึนเมาเขาคนนี้คือต้นเหตุให้ต้องเปลี่ยนสถานที่มาที่นี่เพราะว่ารับปากจะหาสถานที่จัดงานแต่พอถึงเวลากลับปิดมือถือติดต่อไม่ได้ซะงั้นแต่ทุกคนก็ดีใจที่เพื่อนคนสุดท้ายเดินทางมาถึงคืนนั้นงานปาร์ตี้ก็ดูราบรื่นและเสียงเพลงก็พาทุกคนครึกครื้นแต่เหมือนมาริอุสดูจะมีความกังวลและก็เก็บซ่อนอะไรไว้ในใจระหว่างนั้นวีตัสกับซาเลก็ออกไปหาฟืนทั้งสองเดินมาถึงบริเวณที่มีหุ่นไม้วางอยู่ทั่วก่อนจะพบกับไลมาและโมเดที่กำลังพอรักกันทั้งคู่ก็เลยเข้าไปแกล้งขัดจังหวะเธอก็เลยบอกให้ขนไม้แกะสลักพวกนี้ไปเป็นฟืนซะเมื่อกลับมาที่งานปาร์ตี้คู่รักวัยรุ่นก็ขนไม้แกะสลักสำหรับทำฟืนมาแต่มาริอุสก็บอกว่าให้เอาไปคืนที่เดิม รีมาสที่กำลังเมาก็เข้ามาขัดพร้อมกับใช้ขวานฟันไปที่ไม้แกะสลักนั่นจนแยกเป็นชิ้นๆมาริอุสก็ทำได้แต่ยืนมองและก็คอยห้ามเพื่อนๆไม่ให้ทำลายไม้แกะสลักตัวอื่นพร้อมกับให้เอามันไปไว้ที่เดิมที่ทะเลสาบมาริอุสและก็บริจิต้าอยู่ด้วยกันเขาจูบเธอและก็คิดว่าเธอมีใจกับเขาบ้างหลังจากที่รีมัสอาละวาดและก็โวยวายใส่เธอขณะนั้นก็มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากห้องซาวน่าเพื่อนๆในห้องก็ไม่สามารถออกมาได้เหมือนกับมีใครปิดผนึกประตูทางเอาไว้มาริอุสและบริจิต้าพยายามจะช่วยจนรีมาสที่มาถึงก็กระแทกประตูและสุดท้ายก็เปิดได้แต่มันก็ไม่ทันแล้วเขาก็เลยบอกให้ทุกคนไปรวมตัวกันที่กระท่อมเพื่อจะไปเอามือถือที่เก็บไว้โทรแจ้งความที่กระท่อมเพื่อนทุกคนก็ถกกันว่าทำไมเพื่อนที่อยู่ในห้องซาวน่าทันใดนั้นไลมาก็วิ่งมาและพยายามจะบอกให้เพื่อนเปิดประตูให้พร้อมกับโมเดที่กำลังวิ่งหนีอัลกิสมาชายผู้เสียโฉมที่อยู่ภายใต้หน้ากากฆาตกรเขาพยายามจะให้เพื่อนๆเปิดประตูให้แต่มาริอุสบอกว่าอย่าเปิดไม่งั้นตายกันหมดแน่ทันใดนั้นอัลกิสก็แทงเข้าที่ด้านหลังของโมเดจนตายและก็ทำการทุบกระจกให้แตกถึงแม้ทุกคนจะพยายามหาที่หลบซ่อนแต่ว่าก็ไม่ได้ผลวีตัสบริจิต้าซาเลไลมาเดริอุสซีกิสและรีมัสพวกเขาทุกคนวิ่งหนีไปที่รถเพื่อหวังว่าจะหนีไปได้แต่เสียงสัญญาณการขโมยก็ดังขึ้นทำให้อัลกิสตามมาถูกทางและก็เริ่มจัดการเดริอุสกับไลมาจนสำเร็จเพื่อนๆคนอื่นก็วิ่งหนีกระจัดกระจายรวมถึงมาริอุสที่ออกมาหลบซ่อนอยู่ในมุมมืดเขาเห็นบริจิต้านั้นดิ้นรนเอาตัวรอดอยู่หลังรถแต่ว่าเขาก็ไม่คิดจะออกไปช่วยเธอแต่อย่างใดจนเธอสามารถหนีเข้าป่าได้เองจากนั้นเขาก็เริ่มออกจากที่ซ่อนเพื่อจะวิ่งหนีเข้าไปในป่าบ้างจนไปเจอกับวีตัสและก็บอกให้เขาเน่ะรีบหนีไปด้วยกันเพราะว่าตอนนี้ยังมีโอกาสวีตัสก็เลยถามหาซาเลแต่เขากลับโกหกว่าซาเลโดนอัลกิสจับตัวไปแล้วในป่าซีกิสที่ยังคงเมาเรื้อนอยู่ก็ตะโกนเรียกฆาตกรให้ออกมาแต่มาริอุสกับวีตัสที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็เข้ามามาริอุสพยายามจะโน้มน้าวให้ทุกคนน่ะหนีไปทุกคนก็ลงความเห็นว่าจะกลับไปช่วยซาเลบริจิต้าและเพื่อนคนอื่นทำให้มาริอุสต้องหนีไปคนเดียวแต่สุดท้ายเขาก็ต้องวิ่งกลับไปที่กระท่อมที่กระท่อมเสียงสัญญาณการขโมยก็ดังขึ้นไม่หยุดทุกคนเข้าไปในบ้านด้วยความเงียบและพยายามส่งข้อความทางมือถือเข้ากลุ่มไลน์เพื่อนเพื่อหาคนที่ยังมีชีวิตอยู่ขณะนั้นอัลกิสก็กลับเข้ามาและทั้งรีมัสวีตัสซีกิสก็พยายามทำเป็นแกล้งตายส่วนมาริอุสก็เข้าไปหลบอยู่อีกห้องหนึ่งการแกล้งตายของรีมัสไม่เป็นผลมันไม่หลงกลเขาเขาก็เลยลุกขึ้นพยายามจะต่อสู้กับอัลกิสแต่ว่าก็พลาดท่าถูกมันฆ่าตายและเมื่อบริจิต้ากลับเข้ามาในกระท่อมเขาเห็นศพของรีมัสเข้าพอดีจนมันหันมาหาเธอเพื่อจะทำร้ายมาริอุสก็เลยออกจากที่ซ่อนไปเพื่อจะปกป้องเธอแต่แปลกที่ว่าอัลกิสไม่ลงมือกับเขามาริอุสก็เลยบอกให้ทุกคนวิ่งหนีไปที่เรือแล้วซีกิสก็ใช้มีดแทงไปที่ขาของอัลกิสพร้อมกับพยายามจะหนีตามออกมาแต่ว่าก็ดันมาช้าขึ้นเรือไม่ทันเขาก็เลยถูกมันทุบหัวจนสลบก่อนที่มันจะจับเขาโยนลงบ่อขี้และก็จมหายไปบนเรือสถานการณ์ไม่ค่อยดีนักกับคำถามที่ว่าทำไมมาริอุสถึงไม่ถูกทำร้ายและตอนรีมัสล้มทำไมเขาถึงไม่ช่วยระหว่างนั้นซาเลก็ส่งข้อความมาว่ายังมีชีวิตอยู่วีตัสเลยต้องการจะกลับไปช่วยเธอแต่มาริอุสก็ไม่ยอมเพราะว่าถ้าพายเรือกลับไปน่ะจะตายกันหมดทั้งสองก็เลยยื้อกันจนวีตัสพลาดตกเรือมาริอุสเลยพยายามดึงเขากลับขึ้นมาแต่วีตัสก็ขอบคุณและก็ว่ายกลับเข้าฝั่งไปด้วยตัวเองที่กระท่อมวีตัสเจอกับซาเลที่ยังหลบซ่อนตัวอย่างปลอดภัยอยู่บนเรือจู่ๆมาริอุสก็ถามถึงอนาคตของตัวเองกับบริจิต้า ซึ่งนี่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะจะมาคุยเรื่องนี้เลย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขาไม่เคยอยู่ในสายตาของเธอเลย ซึ่งมันก็มีเพียงแค่นั้น เธอก็เลยลงมาจากเรือและก็ว่ายน้ำไป ก่อนจะมีสายเรียกเข้าจากพ่อเขาทำให้เขาโทรกลับ และก็ต้องฟังเรื่องของรีมัสที่จะโดนทาบทามตัวไปเข้าชิคาโกบลูและพ่อของเขากลับรู้สึกภูมิใจที่ลูกชายของเขาน่ะไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมชั้นกับรีมัสเขาก็เลยไม่ฟังต่อ และก็กดปิดมือถือทันที เขานิ่งไปสักพักก่อนที่เขาจะรีบพายเรือกลับเข้าฝั่ง และก็ตะโกนเรียกอัลกิสให้ออกมา เพราะเขามันไม่ใช่คนที่น่าเบื่อใช่ไหม เพราะว่าเขาไม่ทำอะไรไม้แกะสลักนั่นใช่ไหม มาเลยไว้ชีวิตเขา เขาก็เลยจัดการทำลายไม้แกะสลักนั่นไปด้วย และทันใดนั้นเขาก็ถูกอัลกิสทุบไปที่หัวจนสลบไป มาริอุสฟื้นขึ้นมาอีกครั้งที่บ้านของอัลกิส เขาโดนมัดมือมัดขาติดกับเก้าอี้ เมื่อมองไปรอบๆเขาก็เห็นอัลกิส และก็ร่างไหม้ไฟเป็นตอตะโกของบิจิต้า หญิงสาวคนที่เขาแอบชอบอยู่ เขารู้สึกเสียใจพร้อมกับหวาดกลัว และพยายามจะดิ้นให้หลุดจากที่ถูกมัด อัลกิสเข้ามาจับไหล่เขาและก็บอกให้เขาน่ะใจเย็นลง เขาคุยกับไม้แกะสลักที่มีชื่อว่าลูคุก ว่าเขาจะทำให้มาริอุสเป็นเกตูติสไม้แกะสลักอีกตัวหนึ่ง และก็ให้อยู่ร่วมกันที่บ้านหลังนี้ ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นมาจากด้านนอก เป็นวีตัสที่ตะโกนเรียกเพื่อจะล่อให้อัลกิสออกไป ทันทีที่มันออกไปซาเลก็บุกเข้ามาช่วยแก้มัด และก็รีบบอกให้มาริอุสน่ะหนี แต่มาริอุสก็ให้ซาเลออกไปก่อน เขามองไม้แกะสลัก และก็เริ่มเผาทุกอย่างที่อยู่ในบ้าน พร้อมกับมีเสียงร้องตะโกนบอกให้พ่อเนี่ยช่วยด้วยหนูเจ็บ อัลกิสเห็นไฟที่กำลังไหม้ลูคุก ไม้แกะสลักที่เปรียบเสมือนกับเป็นลูก ก็เลยวิ่งเข้าไปกอดไว้ และก็โดนไฟคลอกไปพร้อมกับบ้านหลังนั้น รุ่งเช้าที่เชิงผา ทั้ง3คนซาเล วีตัส และก็มาริอุส ก็อยู่ในสภาพที่อิดโรย วีตัสที่นอนอยู่กับร่างกายที่เสียเลือดไปมาก มาริอุสก็ได้บอกขอโทษเขาเรื่องบนเรือ ที่เขาน่ะไม่เป็นตัวเองเลย วีตัสไม่ได้โกรธและก็ยังพูดติดตลกว่า ปกติแล้วมาริอุสก็จะไม่โยนเพื่อนลงเรือบ่อย และก็ดีใจที่ตอนนี้เขาเป็นตัวเองแล้ว สักพักวีตัสก็นิ่ง และเขาก็จากไปอย่างสงบ ถึงแม้ว่ามาริอุสจะพยายามช่วยปั๊มหัวใจเขา แต่มันก็ไร้ผล ที่โรงพยาบาล เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาก็ได้เจอกับซีกิส เพื่อนขี้ยาที่ยังมีชีวิตอยู่ ซีกิสก็เล่าเหตุการณ์ให้กับนักข่าวฟังว่า มาริอุสน่ะคือฮีโร่ที่สู้กับฆาตกรได้อย่างกล้าหาญทำให้ทั้งพ่อแม่รู้สึกภูมิใจในตัวเขามาก แถมนักข่าวน่ะก็กำลังรอให้เขาเล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นที่กระท่อมหลังนั้น ตอนนี้มาริอุสกลายเป็นคนดัง พร้อมกับมีคนยกย่องเขาขึ้นมาแล้ว แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆนะครับมีความคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าหนังเรื่องนี้มันก็คือหนังแนว slasher ไล่ฆ่าแบบทั่วๆไปนะครับ แต่มันจะแฝงอะไรนิดหน่อยเข้ามานะครับ ก็คือความสัมพันธ์ของวัยรุ่นหรือว่าตัวละครเหล่านี้ และตัวของหนังนะครับก็ยังได้รับแรงบันดาลใจมาจากรูปปั้น Pensive Jesus ที่สามารถพบได้ทั่วรัฐบอลติก แต่มันก็ยังมีเรื่องที่น่าเสียดายเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวหนังเนี่ยมันไม่ค่อยเล่าอะไรเกี่ยวกับตัวของฆาตกรเลย คือเล่านิดเดียวอะแล้วเราก็รู้เพียงแค่นั้นจริงๆนะครับ แต่ถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้มันจะมีความเศร้าหมองความกดดันและก็ความปวดตับอยู่ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกมากๆ และมันก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปถึง 6.1 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะฮะ Rotten Tomatoes เนี่ยได้เต็มเลยนะครับ 100% และถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกผมมีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ